แคลเซียมแบบประหยัด
ใช่
เพราะว่าช่วงนี้โควิด อาหารหลักของทุกบ้านก็คือจะเหมือนเป็น ไข่แน่นอนอ่ะ
เซียม
ต้องมี
เลี้ยงนกง่ายๆสไตล์บ้าน SF ครับ
สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้เรามีสาระเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ เราจะว่าด้วยเรื่อง ไข่ ไข่นะครับมีประโยชน์หลายอย่าง นอกจากเราจะนำมาทำ เป็นอาหารรับประทานกันแล้ว เปลือกของมันก็มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวเราจะมาดู ขั้นตอนและวิธีการกัน เปลือกไข่หลังจากเรานำไข่มาประกอบอาหารเรียบร้อยแล้ว เปลือกมันเราก็เอามาล้างน้ำนะครับ เห็นไหม ไข่เป็ดก็ใช้ได้นะครับ มันก็มีแคลเซียมเป็นแคลเซียมเหมือนกัน บ้านไหนสะดวกกินไข่ชอบไข่แบบไหนก็นำเปลือกเข้ามา ใช้ได้ทั้งนั้น ล้างให้สะอาดนะครับ โอเคพอใช้ได้ละ หลังจากล้างแล้ว เราก็นำมาตากแดดเลย ตากให้แห้งนะครับ อย่างนี้เลย แดดแรงๆแป๊บเดียวก็แห้ง หลังจาก เราตากไข่ แห้งแล้วขั้นตอนต่อไป เราก็นำมาตำ
นี่เลย
ใส่ครกได้เลย
ดีๆหน่อย
ตำเลย งานถนัดของแม่ครัว
ครกใบน้อยของบ้านเราค่ะ นี่เราจะเอาไปผสมในอาหารใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
ให้เขาได้จิกกิน
ใช่
เป็นแคลเซียมใช่ไหม
ใช่แล้ว
แคลเซียมแบบประหยัด
ใช่
เพราะว่าช่วงนี้โควิด อาหารหลักของทุกบ้านก็คือจะเหมือนเป็น ไข่แน่นอนอ่ะ
เซียม
ต้องมีเปลือกไข่
นอกจาก บางคนก็ใช้กระดองปลาหมึกใช่ไหม
บ้านเราก็มีกระดองปลาหมึก
ของเราก็มีแต่คือกระดองปลาหมึกเราต้อง ไปซื้อเสียเงินซื้อมา
ละเอียดแล้ว
แต่แคลเซียมเปลือกไข่นี่
เราก็ซื้อ
เราซื้อแต่เรา
ไข่
เอานำมารับประทานก่อนไง อันนี้มันคือส่วนที่เหลือ
เราใช้ได้โอ้ละเอียดแล้วพอแล้ว พอไหม
ได้อยู่เดี๋ยวนกเขาก็ไปจิก
พอแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปผสมอาหารเรา
ใช่
ทดลองแค่นี้ก่อนเดี๋ยวให้ดูแค่นี้เดี๋ยวตำเดี๋ยวเราใช้ตำไปหมด
เราค่อยตำใหม่เนาะ
ไปผสมอาหารได้
นะครับ เราไป นี่นะครับ หลังจาก ตำจนละเอียดพอประมาณแล้ว เราก็ นำมาใส่ อาหารให้นกได้เลยนะครับ ใส่เลย ของเรามี กระบอก2อันเราก็ใส่ให้2อัน นะครับ ปึ๊บแล้วก็คลุกเคล้าหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึง เดี๋ยวนกเขาจะมากิน เองนะครับ สำหรับ เปลือกไข่บดนะครับ ก็สามารถให้นก กินได้ตั้งแต่ นก หัดแทะเลยนะครับ นกโตหัดแทะจนถึง นกใหญ่นก วางไข่นะครับ จะดีมากเลยก็ จำพวกนกที่ นกวัยเจริญพันธุ์จนถึงแม่นกนะครับ เพราะว่าแคลเซียมเขาจะได้ไป บำรุงไข่ เรียกได้ว่ากินไข่บำรุงไข่กันไปเลย โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะครับ เราจะมีสาระอะไร มาแนะนำจะได้ รู้ก่อนใครเลย สวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ